เหมือนจันทร์เพ็ญที่เคยส่องเย็นได้ลาจากฟ้า เปลี่ยนผันสายทานเวลาให้ชีวาได้มองได้เห็น สัจธรรมคือความเข้าใจในสิ่งที่เป็น ใดๆไม่มีว่างเว้น ล้วนเป็นเพียงอนิจจัง ดูน้ำค้างเพียงโดนแดดจางก็พลันสลาย ชีวิตบอบบางมากมาย เพียงจำไว้ทุกวันสำคัญ ดีหรือร้ายกระทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น รำลึกถ้อยร้อยรำพัน สังฆบิดาจารึกในใจ สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน ดูน้ำค้างเพียงโดนแดดจางก็พลันสลาย ชีวิตบอบบางมากมาย เพียงจำไว้ทุกวันสำคัญ ดีหรือร้ายกระทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น รำลึกถ้อยร้อยรำพัน สังฆบิดาจารึกในใจ สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธ ธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ในแดนธรรมพระนฤพาน สถิตไว้เพียงความดีชั่วนิจนิรันดร์ สถิตไว้ในรอยธรรม พระญาณสังวร เหมือนจันทร์เพ็ญที่เคยส่องเย็นได้ลาจากฟ้า เปลี่ยนผันสายทานเวลาให้ชีวาได้มองได้เห็น สัจธรรมคือความเข้าใจในสิ่งที่เป็น ใดๆไม่มีว่างเว้น ล้วนเป็นเพียงอนิจจัง ดูน้ำค้างเพียงโดนแดดจางก็พลันสลาย ชีวิตบอบบางมากมาย เพียงจำไว้ทุกวันสำคัญ ดีหรือร้ายกระทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น รำลึกถ้อยร้อยรำพัน สังฆบิดาจารึกในใจ สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ในแดนธรรมพระนฤพาน ดูน้ำค้างเพียงโดนแดดจางก็พลันสลาย ชีวิตบอบบางมากมาย เพียงจำไว้ทุกวันสำคัญ ดีหรือร้ายกระทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น รำลึกถ้อยร้อยรำพัน สังฆบิดาจารึกในใจ สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน สถิตไว้เพียงความดีชั่วนิจนิรันดร์ สถิตไว้ ในรอยธรรม พระญาณสังวร ดาวส่อง ผู้จันทร์ประกายวับวาววาง ในรัตติกาลยังมีแสงงามกระจ่างวิถี ค่ำคืนที่แสงแห่งไฟ ประกายสุดท้ายที่มี แห่งทุกชีวีจุดแสงธรรมเคียงจันทร์ดวงงาม ฟ้าเปิด ประทานแสงทองของ
ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมา ธรรมา
แสงเพลิงสุดท้ายเจียระไนสุดยอดความดี คือแสงชีวีที่สู่แสงแก้วแห่งพระธรรม แสงจันทร์ส่องฟ้า ถึงำลาในแสงสุดท้า
อ่าเดี๋ยวเราที่หลังเราขึ้นมาได้ของ
ย แสงธรรมฝากไว้
ที่
สว่างในใจไม่เปลี่ยนแปรผัน
ที่
แสงนวลปัญญา
ที่เราที่เราที่ ที่
ก่อกำเนิดค่านับอนันต์
ที่ ที่เรา ตังขหิเต
คือแสงแห่งธรรมเคียงคู่โลกาไม่ม
นะตังขหิเตนะตังขหิเตีตังขหิตังตัง
สิ้นสู ญ
ขหิเตนะตังขหิตังอตังขหิเต
ฟ้าเปิด
ขหิตังสัพพ
ประทานแสงทองของดวงใจ
โย อาเยปโยเน
ก่อนดับสลายสู่ควันไฟ
นะสังขโยป โย ปิโย
ละลายคืนฟ้า
สัจ ปัสสะ อายตังปัญญาติจาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติเกตาวตาปุคลานังโตปริตาติปัญญ
ชีวิตของคนหนึ่งคน ผ่านพ้นจนวันลับลา กำเนิดขึ้นมา เพื่อโลกาจารึกสืบไป แสงเพลิงสุดท้ายที่เผาผลาญสังขารสิ้นไป
โตอต
แสงทองของใจเจริญส่องใสไม่มีราคี
ป ปทังยาตังสารทังตัง
แสงเพลิงสุดท้ายเจียรไนสุดยอดความดี
ป สายตังโม ทิโย โต
คือแสงชีว
อริย สัจ มาโค
ีที่สู่แสงแก้วแห่งพระธรรม
โล โทสัพพโย
แสงจันทร์ส่องฟ้า
ตุมโนโรตั
ถึงอำลาในแสงสุดท้า
เพตาจานาติมิสห
ย แสงธรรมฝากไว้สว่างในใจ
ยาติโตปโลปโลปฏิปฏิปัสสนา
ไม่เปลี่ยนแปรผัน
ชย
แสงนวลปัญญา
เตต เต
ก่อกำเนิดค่านับอนันต์
โย สัจจิกามาตาเต
คือแสงแห่งธรรมเคียงคู่โลกาไม่ม
เม กุสลโนวาเอวังปะกุสีล
สิ้นสูญ
พลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
อาจารย์ให้ได้มีสุขภาพพลานามัยธาตุขันธ์ที่แข็งแรงบริบูรณ์ ได้เมตตาได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรร่มธรรมให้กับคณะลูกศิษย์ญาติโยมแล้วก็พวกเราคณะนักศึกษาพระสุธรรมตลอดกาลนานด้วยเถิด
นฤพาน สถิตไว้เพียงความดีชั่วนิจนิรันดร์ สถิตไว้ในรอยธรรม พระญาณสังวร สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน ดูน้ำค้างเพียงโดนแดดจางก็พลันสลาย ชีวิตบอบบางมากมาย เพียงจำไว้ทุกวันสำคัญ ดีหรือร้ายประทำอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น รำลึกถ้อยร้อยรำพัน สังฆบิดาจารึกในใจ สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้ ในแดนธรรมพระนฤพาน สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย